สวนสุภสุภศาสตร์ค่ะ
มันเจ๋งคือหญ้ามันแบบ มันหนามากแบบว่า ผมเดินอะโยบโยบด้านล่างเป็นน้ำอะดึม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 อย่างเงี้ยดึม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 อย่างเงี้ยดึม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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ความ อ่าจะถ่ายได้ คือตอนนี้ซ้อมหมิวนะครับ จะถ่ายรูปกับดอกบัวที่สวยที่สุด อ่าเดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปในวิวที่สุดพีคนะครับ ในป่าโกงกางสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะครับ โดยนางแบบคนนี้ครับกุชชี่ครับ ลงทุกคนเลยครับ สวัสดีครับพวกผมติวใน Mat-Tew Channel นะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวกับสมาคม ผู้ประกอบการนำเที่ยวไทยหรือสนทตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดระยองครับผม จะไปดูสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองกัน ผมยังไม่เคยไป วันนี้ก็การท่องเที่ยวระยองจะพาเราไปเที่ยวที่นั่นครับเขาบอกว่ามีพายเรือมีกิจกรรมต่างๆ เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าว่า วันนี้สวนพฤกษศาสตร์ระยอง จะแจ๋วแค่ไหนตามผมมาครับ วันนี้ผมอยู่กับนายกกรนะครับ วันนี้นายกพาเที่ยวไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปสวนพฤกษศาสตร์ระยองครับ
มีอะไรครับ
เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่รวมสมบูรณ์ของภาคตะวันออกครับ เป็น แหล่งระบบนิเวศวิทยาที่ที่สมบูรณ์ครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ต้องไปดู
พี่นุ้ยไปไหนครับ
สวนสุภสุภศาสตร์ค่ะ
ผมชอบพี่มากเลยว่ะ พี่ตั้มไปไหนครับ
เขาพาไปไหนก็ไปค่ะ
เออ ขึ้นรถครับขึ้นรถ
ศูนย์แปดหนึ่ง
แล้วไงต่อ
สี่สองหก
แล้วไงต่อ
ห้าสี่ยี่สิบ
bye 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 เฮีย let's go ไหม อันนี้เป็นลำเรานะครับนำโดยพี่หมิวนะครับวันนี้ ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กันหน่อยโบกไม้โบกมือนะครับ เราจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับพี่เอก ใช้เวลากี่นาที โอ้ยเมาไม่ต่างกันเนี้ย เราล่องเรือไปเรื่อยๆ ไปดูไฮไลท์ของสวนพฤกษศาสตร์สวนพฤกษศาสตร์
สวนพฤกษศาสตร์
ถูกแล้วป่าอะไรนะ
ป่าโกงกาง
กลางมากไหม
กลางไม่มากครับผม กลางมากนะยุ่ง
นอกจากป่าโกงกางแล้วซ้ายขวานะครับเขาเรียกว่าหญ้าหนังหนานะครับ
หนังหมา
หนังหนา
อ๋อถูกแล้ว มันเป็นแพหญ้าไว้ไว้สำรวจต้นไม้ที่โผล่ขึ้นมานอกนอกเหนือจากทุ่งหญ้าเนี่ยครับไว้เราเราเดินได้เดินขึ้นบนได้แล้วก็ขึ้นไปสำรวจกัน แต่แต่แต่เราเราเราลงไหมครับ เดี๋ยวเราลงด้วยนะครับ ก็มีรองเท้าบูทหน้าข้างหน้า เดี๋ยวต้องใส่รองเท้าบูทแล้วก็ลงไป
คือที่นี่มันก็ธรรมชาติดีครับ แล้วก็มันเจ๋งคือหญ้ามันแบบ มันหนามากแบบว่า ผมเดินอะโยบโยบด้านล่างเป็นน้ำอะดึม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 อย่างเงี้ยดึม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 อย่างเงี้ยดึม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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแจ๋วเป็นไงพี่ด้านล่างบุ๋มบุ๋มไหม
ใช่
ด้านล่างบุ๋มบุ๋มแต่ว่าโฮ้ยพี่
ดีมากเลย
นี่ตัวเบาไม่ไทยผมตัวหนักอะเดินยวบทุกย่างก้าวใช่ครับเนี่ย
ไม่ไม่สะเทือนไม่สะเทือน เราไม่สะเทือน
สองคนนี้มาเยือนทำไมไม่สะเทือนวะ พี่นุ้ยเรามาเดินอะไรครับเนี่ยพี่เต้า
เขาเรียกย่าอะไรนะพี่
เขาเรียกหญ้าอะไรพี่หญ้าหนังหมา
ย่าหนังหมาหมาหมา
หมาไปทางอื่นนี่มาทางนี้ทำไมเล่า
บึบบับบึบบับ
บึบบับบึบบับ
แต่ว่า
ไหนพี่เดินให้ดูหน่อยเดินให้ดูหน่อยอ่ะขอดูเดินเดิน อุ้ยโอ้ยมีเสียงน้ำด้วยว่ะ
เอานี่นี่นี่เจอเจอเจอดอกนึงเจอดอกนึงสวยด้วยเอกมาแล้วถ่ายรูปเลยเอก โอ้พี่ไกลขนาดนี้
ก็ใกล้ไง
มันไม่ต้องซูมไง
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ายิ่งใกล้ยิ่งเจ็บอ่ะ
โอ้
ตอนนี้มันไปอยู่ข้างล่างนะ
พี่มันชอบไปอยู่ปลายเรือเนี่ย
เอาไปเอาไปเอาไปมาพวกข้าพี่เอา
โน่นโน่นโน่นดอกโน่นโน่น
ความ อ่าจะถ่ายให้ได้คือตอนนี้ซ้อมหมิวนะครับจะถ่ายรูปกับดอกบัวที่สวยที่สุด
ดอกนี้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 
ดอกไหน
แกอย่าไปขาดเขาเดี๋ยวก็ชนดอกอีกอะเอาให้แม่นเลยนะดอกนี้เอามาเรามาดูกัน
เฮ้ยงาม
นี่สั่งลำไหนได้นะ
เป็นไงครับซ้อได้ไหมครับ
ได้ได้
ได้ตามต้องการไหมไม่เลยไม่ขาดโปรเจกต์นี้สำเร็จนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน
ป่าเสม็ด
ป่าเสม็ดพันปีเออป่าเสม็ดพันปีสวยมากนะครับข้างในน้ำใสมากเลยอ่ะ ซ้ายมือเป็นต้นเสม็ดร้อยปีนี่นี่ถ้าขวาพันปีเหรอพี่
ถ้าพันสังเกตได้ง่ายพันปีไม่มีใบไม่มีไม่มีกิ่งแล้ว
เพราะว่าแก่มากแล้ว
มันแก่มากแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปในวิวที่สุดพีคนะครับในป่าโกงกางสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะครับโดยนางแบบคนนี้ครับกุชชี่ครับ
ลงทุกคนเลยครับ
มันมีจระเข้ตรงนั้นไง นี่เราอยู่ที่ดอกบัวอะไรนะ
ดอกดอกบัวอะไรนะพี่ ดอกบัวกาโปโลเมีย
สุทธาซิโนเมีย อ๋อ
คาสิโนบน
สุทาซิโนบนโอ้ พลังอำนาจของเมียนี่มันครอบงำผมว่าเมียเข้ามาได้ไงวะ เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันจะอะไรนะนั่งไปเรื่อยๆมันจะหอมไปเรื่อยๆอ่า
มันจะได้กลิ่นหอมของฟีโรโมน
อ่ามันจะได้กลิ่นหอมโอเคเดี๋ยวเราดมไปเรื่อยๆแล้วกัน สนุกไหมครับผม
สนุก วิวสวยด้วยค่ะ
ตอนนี้นะครับผมจะเดินไปหาพี่นกด้านหลังผมนะครับจะไปถามว่าสวนพฤกษศาสตร์ระยองเนี่ยครับมีอะไรทำบ้างเปิดปิดกี่โมงเดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่นกกันครับ
ค่ะสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะคะเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะโดย ของเราเนี่ยจะตั้งอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะซึ่งมีความสำคัญเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับชาตินะคะพื้นที่บึงทั้งหมดเนี่ย สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่นะคะเส้นทางการท่องเที่ยวจะมีเป็นสองทางนะคะนั่นก็คือทางบกนะคะทางบกเนี่ยเราจะเที่ยวได้ยังไงบ้างนะคะเส้นข้างในข้างในนะคะจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะทางสามกิโลสองนะคะถ้าเป็นครอบครัวที่ต้องการที่จะมาศึกษาธรรมชาติด้วยตนเองก็สามารถที่จะเดินเข้าไปได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายหรือว่าถ้าใครอยากจะไปให้ทั่วนะคะพื้นที่เราก็จะมีจักรยานให้เช่าคันละห้าสิบบาทต่อรอบนะคะส่วนการท่องเที่ยวทางน้ำนะคะเราก็จะมีเป็นเรือคายักแบบนี้นะคะให้เช่าชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งลำนั่งได้ประมาณ สองถึงสาม คนนะคะแล้วก็จะมีเป็นเรือเครื่องลำใหญ่นะคะอันนั้นชั่วโมงละหกร้อยบาทนะคะหนึ่งลำนั่งได้ประมาณ หกถึงเจ็ด คนนะคะสวนพฤกษศาสตร์ระยองเปิดให้บริการทุกวันนะคะถ้ามาท่องเที่ยวนะคะเป็นการพายคายักเดินเล่นแล้วก็ปั่นจักรยานเนี่ยมาได้ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะคะแต่ถ้าเป็นเรือเครื่องเนี่ยก็จะเริ่มที่ประมาณแปดโมงครึ่งนะคะยังไงก็ สนใจมาท่องเที่ยวกันได้นะคะหรือว่าจะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจของสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับอำเภอแกลงนะครับที่นี่นะธรรมชาติแบบดีมากโอบล้อมธรรมชาติด้านล่างน้ำใสอย่างที่เมื่อกี้เราไปกันนะครับใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะมาที่นี่นะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่อง Mat-Tew Channel แล้วก็เพจ Mat-Tew Channel ครับกดยากหน่อยแต่กดเท่าไหร่นะครับและคลิปหน้าจะไปเที่ยวไหนไปกินอะไรอย่าลืมติดตามวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ